ตอนนี้ขอเตือนตานประสานเสียงออกอากาศให้โยมญาติทุกทุกท่านได้เห็นหูว่าเรื่องเล่า นา อ้าวคันแม่นเทศบ่เป็นก้าวอภัยก้อนอโหสิเด้อแม่เด้อเทศบ่ทันสำนี ละโอ้ยเทศบ่ทันสำนีสุปกันบ่หันการ ละมีเวลาเพียงหน่อย บรรยายทำบ่เต็มที่โอ้ยหาเทียผิดพลาดพังอภัยข้าผู้ว่าก่อนเด้อแม่เด้อ นะ อาตมาบ่แม่นนักเทศสอนผู้ลือสาปากฏเด้อแม่เด้อ บ่แม่นองค์ผู้ลือหยุดกะดังคำคุณเว้า ลาเอาตามธรรมพระของเจ้าลาเอาตามของพระธรรมเจ้าพระโคดมมาเผยแผ่ยากปานใดกะสิแลกันเสียงแย่สิคอยบืน นา นี่ละเนาะเพิ่นว่าวังน้ำตื่นอย่าเป่าตื่นตกใจ ละเห็นน้ำไหลอย่าขวางเรือสิลองลุงกระแสน้ำยามเฮาเดินอยู่ใกล้บ้าน ยามเดินทางไกลบ้านจังคิดเห็นคุณของเสียวยามไปเที่ยวข้าน้ำอ้อยคิดเห็นแรงผู้ซอยพายผู้ซอยพาย เนี่ยโอ้ยแนวพระสงฆ์เอาบ่ได้คือกาตายดอกไม้จานเนี่ยยันแต่ฝันอยู่ลอยลุ่มเกียรติอยากสวมกะฝันเพื่อหวังซื้อเบื่อเงินล้านแก่ความฝันเอาติวเดลาโอ้ยติดนี่เพิ่นก็จำเป็นติดเปอร์เซ็นต์เงินดอกเบี้ยสิเสียเก็บผู้เพิ่นรวย นะ เพิ่นว่าโชคบ่ช่วยจากสิไว้ไปทางใดวาสนาบ่สมหวังได้นั่งนอนละทมเอา ละจับสำเนาบทสอนเรียงคำก่อนให้เข้าท่าฉันอาจารย์มหาเกี่ยว รับหน้าที่เสียงบุญตา ฟังมันดากล่าวเอา ให้สงสารเจ้า แม่พระคุณนั่นละเด้อแม่พระคุณ นนอนละเอาจังว่าในตอนนี้ในครอบครัวสั่งสิมาเกิดบนนี่ละให้เครื่องคุณผิดแก่กันแม่ใหญ่เอ้ยความสัมพันธ์ที่เคยมีน้องยำยีจนสนเสียละ นาคือน้ำหมูคือดินได้ยินคำไข่แจ้งแสดงบุญคุณพ่อแม่ลายามสั่งกันเพิ่นแก่เฮาต้องเป็นผู้คำแทนท่านจังสิควร เนี่ยจงคิดดีให้คิดหวานอย่าเฝ้าด่วนไปทางผิดเด้อคำดื้อจงระวังความคิดอ่านกระบวนให้มันแก่งเนี่ยอย่าแข็งใจท้องมาน้องโอ้ยให้ตึงต้องให้ทวนที ความของแม่เฮานั่นเพิ่นหวังดีน้องอย่าได้ลวงเดือให้ถือไว้ไฟเผาคุณ เนี่ยแม้ว่าเส้นข้าวปุ้นบ่สมโมเจ้าแกงป่าน้องทองมาบ่ฟังความแม่ก้าวเตียนบ่เลี้ยนโล ละคือป่าทูบ่สมเคียงเขาเล่ไข่คนบ่ลำการบวชเรียนทางธรรมจิตใจยังเสียพังแผ่วงามคือแก้ว หน่วยมันเนียน เนี่ย ทองมาเอ้ยศาสนาเพิ่นได้เสียสอนสั่งวินัยศาสตร์กิเลสกามหำมัดจึงเมิดม้วนบ่เห็นแจ้งเนี่ย เฮาได้ตกเป็นแรงของตัณหาดินดันดานบ่มีวันสิพ้นพันจากคงคาแม่น้ำกระแสขึ้นตาฟังจืน เนี่ยลอยโอกายานเยินสิเป็นเหยื่อของฝูงป่าน้องทองมาพวกกุมภากุมพลาโอ้ยพวกกุมภาสิขวางวังปองทั้งกระแสขึ้นเช่นเฮาเบิ่นอยู่กลางน้ำของตัณหามันติดอยู่ระกับแก่ละให้น้องฟังความแม่เพิ่นเลี้ยงมาน้องอย่าดึงให้ถือไว้ว่าใส่ใจ เนี่ยเฮาสองคนก็หักได้ โอ้ยเฮาสองคนก็หักได้ห่วมท้องเมียเดียวกันเด้อคำเด้อเป็นพงพันเล่าก่อ พอเพิ่นตายไปนานแล้ว ล่ะหัวอือถือกับหัวแหว นั่นมีคุณคนละแย่น้องอย่าลืมคำแม่คือจังว่าวันเป่าบ่ยอมเข้าดอกความสวน เนี่ยโอ้ยบวชเข้าไปอบรมใจให้เลิศล้วนงามทุกส่วนสกุลไก่ทองมาเอ้ยกิริยาวาจาใจเลิศวิไลพระธรรมลาง น้ำดีเกกับน้ำสางทางใดเดสิเมาก่อนโอ้ยพวกหัวดำกับหัวดอนไผออกก่อนคงสิหัวอย่าหัวผู้สิไงพง เนี่ยทางเที่ยวจอนยังกุดโค้งบ่ถึงบอนจุดหมายเกิดเป็นสายอย่าใจถอยให้คอยเดินไปทางนาน ให้ตกลงสาเดลาตัดสินใจเดี๋ยวนี้สาบวชแทนทันพระคุณแม่ บวชเอาบุญเผยแผ่ สวมหมู่ญาติพี่น้อง ให้ถึงมอง ปองสวรรค์นั้นลาเดินเนี่ยทองมาเออ นอง